โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า กินกับยายเด้อ <laughs> นี่วันนี้ยาย ข้าวเที่ยงเด้นี่ เออ นี่ข้าวเที่ยงยาย ข้าวมะลิคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีตำส้มคือเก่า <laughs> มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เที่ยงแล้วเด้นี่ นี่ข้าวเช้าเด้นี่พี่น้องเอ้ย จักยายเฮ็ดหยังอยู่ บ่จะกินแต่เช้าพุ้นล่ะ โอ้ จักยายก็บ่ฮู้คือกัน ยายก็ย่างไปย่างมา มันก็เลยหมดเวลากิน จนว่าฮอดเที่ยงพี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน มีข้าวปุ้นเด้อ มีข้าวปุ้นนำพี่น้อง มา นี่ ซื้อคือเก่าพี่น้อง <laughs> ซื้อคือเก่า อืม นี่ข้าวปุ้นพี่น้อง ขนมจีนแม่วันลาคู่กับส้มตำว่าซั่น มาเด้อ กินกับยายเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อยู่หม่องใดก็มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง นี่ผักกาดจ้า เพิ่นว่าเพิ่นนี่ฟัน กินได้แต่ใบมันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไว้ ไว้เท่านี้ มา พี่น้องป้องปายจ๋า มากินข้าวเที่ยงนำกันนะจ๊ะ พี่น้องที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะหาว่ายายบ่เอิ้น มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน กินข้าวเที่ยง กินกับตำส้มบักหุ่งพี่น้อง มีขนมจีนนำเด้อ นี่ขนมจีนจ้า กินทั้งขนมจีน ขนมเส้นเนาะ ข้าวปุ้น เอ้า เว้าง่ายๆ <laughs> ทั้งปุ้น ทั้งเส้น ทั้งจีน เอา จะเอาอะไรกันแน่ยายว่าซั่น เออ ใจสารพัดเนาะ เออ ขนมเส้นก็คือว่ามันเป็นเส้น เขาจะเอิ้นขนมเส้นนะ เออ บางคนเขาก็เอิ้นข้าวปุ้น อืม ไทยเขาเรียกขนมจีน โอ้ หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มา มากินนำกัน ตำส้มครกบักใหญ่นึงพี่น้อง ซื้อมาเด้อเนี่ย เออ ทำเป็นเล่นไป <laughs> ยายตำไม่อร่อยจ้า ยายก็เลยซื้อจ้า เออ วันนี้มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เด้อ มาเด้อ เอ้ย น่าแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ย น่าแซ่บ น่าแซ่บ ลองชิมเบิ่งก่อน เผ็ดบ่น้อยายตำ ชิมเบิ่งก่อน อืม เอ้ย ข้าวปุ้นพี่น้อง ก็เฮ็ดงามงาม เขาเขาสร้างเฮ็ดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ มา สิกินข้าวปุ้นหรือสิกินข้าวยายก็ว่า กินได้สารพัดจ้า มา แซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้ เชิญพี่น้องป้องปายนะคะเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เพราะว่าล้างมาแล้วเนาะ มือนี่ล้างมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินเขาก็ล้างมาแล้วล่ะเนาะ มา อืม แซ่บ อาหารหลักพี่น้องเนาะ มันไผก็เอิ้นแต่กันกินข้าวปุ้นข้าวปุ้น มาเด้อมากินข้าวปุ้น ยายก็เอิ้นคือกันล่ะวะเนาะ อืม เอิ้นได้แต่เพื่อนๆบ่ยายก็เอิ้นได้คือกันเนาะ <laughs> มาเด้อ กินซ้ำนี่แหละพี่น้องบ้านๆเนาะ กินซ้ำนี่ก็ว่าดีแล้วล่ะบ้านเฮาเนาะ กินแบบบ้านๆครัวบ้านๆเอออาหารบ้านๆพี่น้อง ขนมจีนใส่น้ำ อืมขนมจีน ซื้อมาตั้งแต่กระเข่งหนึ่ง ไป หลุดปากหลุดหยังไปทั่วละพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อถ้าไม่สุภาพ อืม <laughs> ถ้ายายบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละสไตล์ยาย สไตล์ยายพัด เป็นมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะพี่น้อง เออ มาบัดนี้ ชึบ สไตล์ยายเป็นซี่แหล้วตามอารมณ์ยายแหละเนาะ ยายเป็นของยายจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ตัวยายก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง สบายสบายชอบสนุกสนานก่อนจะกินก็คุยกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะมา อืม โอ้ยแซ่บ กินไปนำคุยกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันจะได้มีอรรถรสวัฒอรรถรสว่าซั่น <laughs> มันจะได้มีความสุขกับการกินเราต้องกินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ มา เอ้ยแซ่บอีหลีหรอแซ่บกะดอกกะเดี่ยแซ่บบ่แบ่งไผเลยพี่น้องเอ้ย เที่ยงเด้อเนี่ย อืม แขกไม่ได้รับเชิญ เชิญไปทางอื่น หลายอีหลีเด้อแขกบ่ได้รับเชิญนี่ ว่าสิพิมพ์การ์ดเชิญอยู่นะ พี่น้องอยู่หม่องใดมาเด้อพี่น้อง จังสิเอาเผ็ดแล้วเด้อบาดนี้ หม่องใดก็มากินนำกันเด้อจ้า มาพี่น้องมาเลยมาเด้อมาเด้อ เอาหลุดจ้อย เออไม่เป็นไรเอาไหมตักเอาไหม วันยา เดี๋ยวจับตำใส่ตำส้มนะจะบอกนะ อืม ทำไปเล่นเดี๋ยวยายจับได้ยายจะจิ้มตำส้มเลยนะเนาะ <laughs> น้ำมาตอมอยู่ได้เดี๋ยว โอ้ยแซ่บแท้ๆพี่น้อง มันเข้ากันอีหลีเด้เนาะขนมจีนกับไอ้ส้มตำมันเข้ากันอีหลีอะ สำพอไปทางไหนเขาก็เอิ้นมาเด้อกินตำส้มบักหุ่งก็ว่าเออสะพอมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะเขาจึงเอิ้นกินเนาะ มาบัดนี้ให้ให้ยายเอิ้นมั่งบัดนี้มา แซ่บ อร่อยอร่อยพี่น้องเอ๋ย ทั้งอร่อยทั้งแซ่บ มันก็อันเดียวกันแหละเนาะ อืม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เอฟ ซี ตายายยายตาพาม่วน มากินนำกันเด้อ บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยวันวันหนึ่งเขาก็ทายกันเอิ้นกัน กินจั่งซี้ล่ะเนาะ รถมาขายไอศกรีมพี่น้อง โอ้ยยายพากินข้าวอยู่เดี๋ยวไปซื้อดอกเด้อ ติดปากไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่บ้านใด อยู่จังหวัดใดก็บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อจ้า อยู่หม้องใดก็ บอกกันแหน่เด้อ บางทีเราอาจจะได้เคยเห็นหน้ากันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเดินสากไปย่างสากไปสากมาที่แท้ก็เป็นรู้จักกันอยู่ <laughs> นอกจอ รู้จักแต่ในจอเนาะพี่น้อง อ้าว คำนี้ เพื่อนๆมากินนำคำนี้คำใหญ่ๆจ้า อืม เขาตำแซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดไปหน่อย โอ้ย กินน้ำก่อน ลองคอก่อน โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย กินอีหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย กินอีหยังก็แซ่บ เออ มันก็แปลกเนาะพี่น้อง ให้แต่ว่าอันใดเข้าปาก โอ้ แซ่บหมดเด้ <laughs> จะว่าบ่ อืม อีหยังเข้าปากก็แซ่บหมด อืม อีหยังเข้าปากแล้ว กินให้มันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ จะได้แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมยาย ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย